สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้มาเจอครูแพรอีกแล้วค่ะอ่าวันนี้คุณครูมีคลิปมานำเสนอนะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้าย เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ วันนี้คลิปของคุณครูจะพูดถึงประโยชน์ของเครื่องมือเครื่องใช้ ประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ใช่ไหมคะเด็กๆ จะให้ประโยชน์กับเรามากมายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด ไม้ถูพื้น หรือไม้กวาดหยักไย่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆจะช่วยให้บ้านของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นนะคะ ส่วนเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการทำสวนนั้น ก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราอยากปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการทำสวน เช่น จอบ เสียม เป็นต้น ก็จะทำให้เกิดความสะดวกในการปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ของเรา อยากจะซ่อมแซมบ้าน ก็ต้องมีอุปกรณ์ ในการซ่อมแซมบ้านใช่ไหมคะ อย่างเช่น ค้อน หรือตะปู หรือว่าจะเป็นแปรงทาสีบ้านใช่ไหมคะ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆเนี่ย อยากจะทาสีบ้าน แล้วถ้าไม่มีแปรงทาสี จะทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆ เครื่องมือเครื่องใช้ ทุกชนิดถึงมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ และนอกจากเครื่องมือเครื่องใช้จะมีประโยชน์แก่เราแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ไม่ถูกต้อง หรือว่าใช้ไม่ถูกวิธี ก็อาจจะก่อให้เกิดโทษได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเครื่องใช้บางชนิดนั้น มีของแหลมคม ก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือเครื่องใช้บางอย่างใช่ไหมคะ เด็กๆต้องให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วย ไม่ควรที่จะหยิบมาใช้คนเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้
ชมคลิปกันจบไปแล้ว ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ คุณครูมีงานนะคะอ่าใบงานของคุณครูวันนี้ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพของใช้ส่วนตัวที่ตรงกับเพศนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งทางไลน์กลุ่มอนุบาลสองเหมือนเดิม คุณครูรอตรวจงานอยู่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ